5 บาท 10 บาท 20 30 40 50 60กินอะไรได้บ้างฤดูหนาวเชียงใหม่ไปดูกัน ทาร์ตไข่5 บาท 5 บาทครับทุกคน4 ดาวครับเมืองเกาหลีครับ10 บาท ซอสเกาหลีอ่ะเต
แต่หน้ามึงไม่อร่อยเลยอะ เผ็ด
มันเผ็ด <laughs> นมเย็น20 บาท หวานฉ่ำ3 ดาวครับ กะละแม30 บาท
กี่ดาว
5เฮ้ย5 ดาวร้านแรกเว้ยโตเกียวเลยกรอบ40 บาท
ค่ะมีเนยนมนูเทลล่าเนยถั่วคิดแคทค่ะ
เอาในนม
ได้ค่ะ
4ครับ โคตรเกี๊ยว50 บาทร้านดังใน TikTok ครับทุกคน5 ดาว5 ดาวหมี่คุก everyday 60 บาท4 ดาว เขาอย่าลืมมางาน ฤดูหนาวเชียงใหม่ จัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่19 มกราคม บ๊ายบาย
ปิดคลิปดีดิ